สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Toi-zero ข้อ A สองศูนย์หนึ่งสาม ชานมไข่มุกนะครับ ข้อนี้เขาให้ค่าข้อมูลมาก็คือเป็นเรื่องของไข่มุกเนาะ อ่ากับชา โดยแบ่งตามตาราง นี่คือตารางของชา แล้วก็ปริมาณพลังงานของไข่มุก โดยที่เขาต้องการให้คำนวณว่าไข่มุกชนิดไหน ปริมาณเท่าไหร่ ชาชนิดไหน ใส่ความหวานเท่าไหร่ ปริมาณเท่าไหร่ คำนวณออกมาเป็นปริมาณพลังงานของชาไข่มุกแก้วนี้นะครับ ข้อมูลที่รับเข้ามาเนี่ยเขาเป็นข้อมูลที่เป็นบรรทัดหนึ่งของไข่มุก แล้วก็อีกบรรทัดหนึ่งของชา โดยมี spacebar คั่นข้อมูลแต่ละตัว อ่าเพราะฉะนั้นเรามาลองรับค่าข้อมูลกันเลย อ่าข้อนี้เราจะใช้ map ในการกระจายข้อมูลไปที่ตัวแปรของแต่ละตัว อันแรกเป็นไข่มุก กับปริมาณของไข่มุกนั่นกลายเป็น G เนาะเป็นกรัม จี เค G ของไข่มุก เท่ากับ input dot split ทีนี้เราจะเอาข้อมูลใส่เข้าไปเราก็ใช้เป็น map แต่ตัวนี้มันมีทั้งเป็นรูปแบบของ string แล้วก็เป็นของ int เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรเราใช้เป็น string ไปก่อน เดี๋ยวตัวไหนที่ใช้เป็นรูปแบบของการคำนวณ แล้วเราค่อยแปลงเป็น int ที่หลัง อ่าตัวนี้ได้ของไข่มุกละ ต่อมาก็เป็นของชา ก็มี t ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นชนิดก็เป็น sugar แล้วก็เป็นปริมาณก็คือเป็นกรัมของ t จี ที โอเค แล้วก็ map เข้าไปเหมือนเดิมต่อมาข้อมูลพวกนี้เราก็จะมารวมค่าข้อมูลได้แล้วเป็นพลังงานได้แล้ว งั้นเราเก็บค่าข้อมูลไว้ใน J แล้วกันเป็นจูเนาะ ก็เริ่มต้นที่ศูนย์ไปก่อน เราก็มาดูว่าถ้าเป็นชาไข่มุก ดูของตัวไข่มุกก่อน ก็คือ if ไข่มุกเท่ากับเท่ากับตัวของ h ถ้าเป็นชนิด h เนี่ยเราก็จะให้ค่า j บวกเท่ากับ ห้า คูณกับปริมาณของ g k แบบนี้ ตัวอื่นเหมือนกัน ก็เป็น else if if ให้หมด แล้วก็ตัวนี้เป็น h แล้วก็เป็น o เป็น j แล้วก็ตัวนี้เป็น สาม กับ สอง ตามข้อมูล ต่อมาของชาบ้าง ชาแล้วก็ if t ถ้า t เท่ากับเท่ากับตัวของ r ก็คือชนิดแรก เราก็ต้องมาดูตัวของน้ำตาลอีก ก็คือ if sugar เท่ากับเท่ากับ หนึ่ง ถ้ามันเท่ากับหนึ่ง เราก็จะทำการ เป็น j ตัวนี้บวกเท่ากับ สิบสอง คูณกับ จี ที โอเค อ๋อ แล้วก็ตรงนี้ จี ที เนี่ยที่เรารับค่าเข้ามาเนี่ยกับ จี เค แล้วก็ sugar พวกนี้เนาะ เรารับค่าเข้ามาเป็นตัวของ string หมดเลย เพราะฉะนั้นตัวที่เอามาคำนวณเนี่ยเราต้อง เปลี่ยนให้มันเป็นรูปแบบของ int ก่อน เพราะฉะนั้นที่จะเปลี่ยนก็คือมีแค่ปริมาณของ จี เค กับ จี ที เนาะที่เราต้องเปลี่ยน ตัวของ sugar เรามาเปรียบเทียบเฉยๆ ไม่จำเป็นต้องคำนวณ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยน เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ต้องใส่ int เข้าไปด้วย เพื่อให้มัน กลายเป็นตัวเลข แบบนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกัน นี่ เราก็จะได้ ตัวของ sugar แบบต่างๆ เราก็ค่อยๆแก้ข้อมูลไป ถ้าเป็นหนึ่ง ถ้าเป็นสอง แล้วก็ถ้าเป็นสาม ตัวของน้ำตาลก็จะเป็น สิบสอง สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบห้า ตัวนี้เราก็ copy ต่อได้เลย แบบนี้ อันนี้ก็เป็น else if ของชาชนิดที่ สอง แล้วก็เป็น else if ของชาชนิดที่สาม ปริมาณน้ำตาลมีรูปแบบเหมือนกัน ตัวนี้เราก็แค่แก้ค่าเป็น สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ สามสิบ ชนิด M ก็จะเป็น สิบ สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบ เราก็จะบวกค่าของ J มาได้ครบแล้ว ทีนี้เราก็ทำการ print J ออกมา ลองมาเทสกัน ได้ หนึ่งพันห้าสิบ แล้วก็ข้อมูลตัวที่สอง ก็ได้เป็น สามร้อยสิบ โอเค ถูกต้องครับ